ร่องรอยหลักฐานจากการอพยพย้ายถิ่นฐานจากสองวัดที่รวมกันเป็นหนึ่ง สวัสดีครับ คลิปนี้ทางช่อง Usuper.channels เรายังคงนำพาท่านเดินทางมาที่อำเภอพนมสารคามนะครับ คลิปนี้เรามาที่วัดจอมศรีมงคลนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งบ้านโฮง ตำบลเมืองเก่า อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ สำหรับข้อมูลประวัติวัดจอมศรีมงคลนะครับ จากข้อมูลของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และแหล่งข้อมูลอื่นๆ ก็ระบุตรงกันว่าตั้งเมื่อปีพศสองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นั่นก็อยู่ในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ อยู่ในช่วงปลายรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับ แล้วก็อยู่ในช่วงต้นรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ วัดจอมศรีมงคลนะครับ ก็ประกอบด้วยวัดสองวัดรวมกันนะครับ วัดแรกก็เป็นวัดเมืองกลางนะครับ ซึ่งจากการค้นคว้าประวัติเกี่ยวกับวัดเมืองกลางนะครับ ก็ไม่ทราบว่าสร้างขึ้นเมื่อปีพศใดและผู้ใดเป็นผู้สร้างนะครับ จากการค้นคว้าของผมนะครับ พบเพียงข้อมูลหนึ่งนะครับ ซึ่งระบุถึงเจ้าวาดของวัดเมืองกลางนะครับ นั่นคือหลวงพ่อแย้มอินทโชโตนะครับ ซึ่งท่านเกิดเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก นะครับ แล้วเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็ได้อุปสมบทณวัดท่าเกวียนนะครับ โดยมีพระครูสารธรรมสุนทรนะครับ เจ้าวาดวัดจอมศรีนะครับ เป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ และมีพระอธิการทองแดงนะครับ เจ้าวาดวัดท่าเกวียนนะครับ เป็นพระกรรมวาจาจารย์นะครับ และมีพระประหลัดปานะครับ เจ้าวัดวัดจอมมณีนะครับ เป็นพระอนุสาวนาจารย์นะครับ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดเมืองกลางนะครับ ต่อมาก็ได้เป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับ หลวงพ่อแย้มได้มรณภาพลงเมื่อวันที่ หก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ นี่ก็เป็นประวัติศาสตร์ส่วนเดียวที่เราพอค้นคว้าหาได้จากวัดเมืองกลางนะครับ ส่วนร่องรอยโบราณสถานของวัดเมืองกลางนะครับ ปัจจุบันเหลือเพียงโครงสร้างของอุโบสถนะครับ ซึ่งทรุดโทรมอย่างมากนะครับ ส่วนอีกวัดหนึ่งคาดว่าชื่อวัดจอมศรีนะครับ ตั้งโดยชาวพวนที่อพยพมาจากนครเวียงจันทน์เมื่อสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับ เมื่อตั้งหมู่บ้านเสร็จก็ได้สร้างวัดเพื่อให้พระที่อพยพมาด้วยกันได้จำพรรษานะครับ ส่วนข้อมูลของประวัติของบ้านโฮงนะครับ ซึ่งหมายถึงท้องพระโรงหรือคุ้มเจ้าหลวงนะครับ ซึ่งเป็นที่ประทับของเจ้านายฝ่ายในนะครับ โดยมีหมู่บ้านหนึ่งชื่อว่าหมู่บ้านจอมศรีนะครับ ซึ่งก่อตั้งโดยเจ้าจอมศรีนะครับ หลังจากที่อพยพเข้ามาอยู่ในบริเวณนี้นะครับ ก็ได้ตั้งชื่อหมู่บ้านตามชื่อหมู่บ้านเดิมที่อพยพมานะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็สอดคล้องกับชื่อของวัดจอมศรีในข้อสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับ ต่อมาเมื่อราวปีพศสอง พันสี่ร้อยห้าสิบเก้า นะครับ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสนะครับ ได้เสด็จตรวจเยี่ยมคณะสงฆ์ปราจีนบุรีนะครับ ในครั้งนั้นนะครับ ก็ได้มีการบูรณะวัดขึ้นเป็นครั้งใหญ่นะครับ เพื่อเป็นการรับเสด็จนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศให้รวมวัดจอมศรีกับวัดเมืองกลางเข้าด้วยกันนะครับ และตั้งชื่อใหม่ว่าวัดจอมศรีมงคลนะครับ จากการนมัสการสอบถามพระคุณเจ้านะครับ ก็พอทราบว่าที่วัดจอมศรีมงคลนะครับ มีพระครูปริยัติสารคุณนะครับ ปกครองมาถึงปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ และมีเจ้าอาวาสอีกรูปหนึ่งนะครับ ปกครองต่อมาอีก สาม ปีก็มรณภาพลงนะครับ ปัจจุบันมีพระอาจารย์เดียนะครับ หรือพระสุภกรนะครับ เป็นเจ้าอาวาสวัดจอมศรีมงคลนะครับ ส่วนร่องรอยของวัดจอมศรีนะครับ หรือวัดจอมศรีมงคลในปัจจุบันนะครับ ที่เราเห็นอยู่ก็คืออุโบสถนะครับ ซึ่งบูรณะเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ จากเดิมก็เป็นลักษณะของอุโบสถก่ออิฐถือปูนนะครับ รูปทรงแบบสถาปัตยกรรมแบบลาวนะครับ ภายในอุโบสถของวัดจอมศรีมงคลนะครับ ก็ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ เท่าที่ผมสังเกตพุทธศิลป์นะครับ จะเห็นว่าพระพักตร์ค่อนข้างกลมและแบนนะครับ มีเค้าโครงของสถาปัตยกรรมแบบลาวนะครับ หรือพุทธศิลป์แบบลาวนะครับ ที่ฐานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ ก็มีจิตรกรรมภาพวาดนะครับ เป็นรูปนกนะครับ ภายในวัดยังมีพระพุทธรูปเก่าที่ประดิษฐานอยู่ภายในวัดอีกหนึ่งองค์นะครับ เท่าที่ผมสังเกตพุทธศิลป์นะครับ เมื่อเทียบกับรูปของพระประธานประจำอุโบสถของวัดเมืองกลางนะครับ ก็จะเห็นเค้าโครงที่คล้ายกันนะครับ สังเกตจากพระหัตถ์นะครับ แล้วก็เปลวรัศมีที่มีลักษณะคล้ายกันนะครับ ผมเข้าใจว่าพระพุทธรูปองค์นี้น่าจะเป็นพระรูปที่เป็นพระประธานอยู่ที่อุโบสถหลังเก่าของวัดเมืองกลางนะครับ ตามข้อมูลระบุว่าพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ เคยโดนขโมยตัดเศียรไปนะครับ และต่อมาก็สามารถตามกลับคืนมาได้นะครับ ปัจจุบันทางวัดได้นำมาประดิษฐานอยู่ภายในวัดนะครับ ที่บริเวณด้านข้างของพระพุทธรูปที่เป็นประธานในอุโบสถหลังเก่าของวัดเมืองกลางนะครับ ก็มีพระพุทธรูปปางมารวิชัยอีกหนึ่งองค์นะครับ ซึ่งมีรูปแบบการครองจีวรที่มีลายดอกพิกุลนะครับ บนศาลาการประเรียนของวัดจอมศรีมงคลนะครับ ก็มีพระรูปอีกองค์หนึ่งที่ครองจีวรลายดอกพิกุลนะครับ พระอาจารย์เล่าให้ฟังว่าพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ คู่กับพระพุทธรูปองค์ที่ประดิษฐานคู่กับพระประธานในอุโบสถหลังเก่าของวัดเมืองกลางนะครับ ภายในก็ยังมีห้องที่ประดิษฐานรูปหล่อของอดีตเจ้าอาวาสวัดจอมศรีมงคลด้วยนะครับ และยังมีพระพุทธรูปที่แกะสลักด้วยไม้นะครับ ซึ่งชาวพวนในครั้งที่อพยพมาจากนครเวียงจันทน์ได้นำมาด้วยนะครับ ปัจจุบันได้มีการบูรณะตกแต่งนะครับ ที่สังฆติก็มีการประดับด้วยอัญมณีอย่างสวยงามนะครับ จากพุทธศิลป์ของพระพุทธรูปที่แกะสลักมาจากไม้องค์นี้นะครับทำให้เราเห็นเค้าโครงของสถาปัตยกรรมแบบเราอย่างชัดเจนนะครับ ภายในวัดจอมศรีมงคลนะครับ ก็ได้มีการสร้างรูปปั้นพญานาคครับ แล้วท้าวเวสสุวรรณพร้อมบริวารนะครับ ซึ่งเป็นการบูรณะวัดโดยพระอาจารย์เดียนะครับ ซึ่งพยายามบูรณะสร้างวัดกลับขึ้นมาใหม่นะครับ สำหรับคลิปย้อนรอยโบราณที่วัดจอมศรีมงคลของทางช่อง Usuper.channels นะครับ คลิปนี้เราก็ได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้านะครับ รวมถึงชาวชุมชนนะครับ และแหล่งข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์อย่างมากในการทำคลิปนะครับ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ก็ต้องฝากทุกท่านช่วยกันกดติดตามกด Subscribe นะครับ ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วเราจะนำพาท่านไปย้อนรอยโบราณตามแหล่งโบราณต่างๆ ในตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ